We're leaving together. Will things ever be the same again? It's the final countdown.
Standby เตรียมเดินทางกลับบ้าน
ครับ
เอาครับเดี๋ยวมาดูครับมาเขาบอกว่า
ปอกแล้วก็ปอกดุลจีแล้วว่ะปอกดุลนี่เลยครับไอ้ดุลสามขาแล้วโอ้โห
สิริศักดิ์ฟูฟุงอา
เอาละครับออกมาที่เจ้ายาวครับเซาหลินแล้วเจ้านี้ตวัดตามน้ำเฮ้ย
เฮ้ย
ยัง
ยัง
อยู่
ยังไม่ผ่านจะจะได้เจ้ากอฟประพานุพงศ์กล่อมเกี้ยงตัวนี้ครับดูมาแล้วว่าสองพี่น้องฟูฟุงตระกูลฟูฟุงเอาวะแล้วก็
โก้ตูต่อศูนย์ครับ
นี่ครับเขาบอกว่าทีมที่ตกรอบไปแล้วครับแชมป์ยมแชมป์ไปสนามอื่นได้หรือเปล่า
หมอนย้อยหมอนย้อยแล้วเจ้านี้ก็ไปกมาใส่ขวาเรียบ
เฮ้ยสายสาย
ยังอยู่ตีไปสู่รอบประเทศแล้วดูดิโอ้โหนี่เลยครับยูแล้วก็ยูโร super save อย่างต่อแล้วก็ต่อเนื่อง
เอาครับ
ดำดำดีดำดำดีดำแล้วก็
ดำดีดำแล้วก็ดำดีดำและตัวนี้ก็มาแล้วเว้ยพอปอกดุลแล้วมาแล้วว่าสัตวัฒน์ได้เปรียบจะตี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 ให้มาสุพจน์แล้วก็ดีไม่ถึงครับบอลมาข้างนอกนี่แหละครับมากำผลครบอยู่และสวนมาเลยนี่แหละครับมากระทุงพัฒนาพงศ์เพกาสุกตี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 โก้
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 โก้ ยี่โอยี่โอ
นี่แหละครับมากระทุงพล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 พัดเวลาเกมตื้อๆเนี่ยลูกยิงไกลมักจะทำงานตลอดเลย
เอาละฮะลูกไฟของทางด้านเจ้ามากระทุง
นี่แหละครับกระแทกเสียบใต้คานครับนี่แหละครับเป็นแฟนนักบอลก็ได้แค่ถือสตาร์ท
แต่ถ้าเป็นแฟนคนภาค
ล่ะครับ
เฮ้ย
เฮ้า นี่แหละครับมาเขาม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 าแล้ว
เจีย
อับดุล
ลอ ดีโอหรือพอแล้วก็พอปอกดุล
กลับมาสมันเกอร์
เสมอกัน
ทีสกอร์
หนึ่งประตู
ต่อ
หนึ่งอาลวัฒน์แสงชัยนักคารปัทมะออกมา และเดี๋ยวนี้ไอ้ขบเฮ้ยไอ้ยาว
วัด
สะพล
เจือ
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 ยัง
แล้วก็
มากระทุง
ลอยแรง
แกง
บัว
และผู้สินส่งสัญญาณ
หนึ่ง
ทดเวลา
หนึ่ง
หนึ่ง
นา
ที่
ต่อ
จาก
นี้
ดีส่วนพี่หนึ่งครับวิริยาเขาบอกว่าถ้าเรื่องครับการเจ็ดเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องเจ็ดอย่างแน่นอนแล้วมาแล้วพิรพล
เฮ้ย
พิรพล
สัตว์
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 สัตว์ชื่อ
นี่แหละครับมาผู้เล่นจากช่วงนี้ก็ไม่ผ่านแล้วก็
หมดเวลา
ไปเลย
มุกอะไรฮะ
เขาบอกว่าเกียร์หนึ่ง
กึ่งเนี่ย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
กามเสีย
เกียร์เป็นหู้เอาละครับนี่แหละครับจะป๊อปเครื่องได้ครับแปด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 ของแท้เมืองดอกบัวและจุดนี้ก็ดูโฟกสวาเกนบิดสวยเข้าซ้าย
เฮ้ย
หลุดออกถึงประกันภัย
นึกถึง
เมืองไทย
เมืองเมืองไทยเฮียอะไรเหรอ
คนวิยะ
วิริยะประกันภัยขยับขับเคลื่อนแล้วก็ตัวนี้ก็มากระทุงพัฒนาพงเพกระสุกออกมาที่โพ ขวินและไหลมาโจนี้ครับมาแล้วโฟกสวาเกนเฮ้ย
ไอ้
แล้วดู
แล้วเด้
แต่อ้อม
แล้วก็
จังหวะนี้ครับมาก็ตอกไม่รอแล้วมีเพื่อนเจ็บ
โอ้โห
อมเล้งอยู่ข้างหน้า ย้อนกลับมาใหม่ครับมาแล้วขวาดาวตก
เฮ้ย
เฮ้ย
ยัง
ดาวตกกับโชคชัยสุดเทศวางบอลยาววรวัฒน์แสง
ใช่
เฮ้ย
ยังอยู่
โย แล้วก็ตรงนี้ครับเอาแล้วครับ ขวายัดมาคำมอด
เอ้ ย
เอ้ย
แล้วก็
หมด
เว
ลา
เอาละครับเมื่อทั้งสองกินกันไม่ลงแบบนี้ครับผมมาพี่น้องครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าดีกาก็ถึงจุดโทษอีกแล้ว
โอ้โหเอาแล้วครับนี่ฮะสวัสดี สามพันสองร้อย คนดู
กดไลค์กดแชร์ครับมากกันไปครับคู่นี้ครับก่อนที่เราจะไปดูดวลจุดโทษขอสัก สี่พันห้าร้อย นะ
อ่ะ
เออขออีกสัก พันสองร้อย นี่ครับอ่ะเลือกได้เลยครับโอ้โหดูแม่บ้านที่นี่ครับแข็งแกร่งแข็งแรงดีจริงครับสุดยอดก็ฝากไว้ด้วยนะท่านผู้ชมกองเชียร์ครับก่อนจะไปใกล้จะกลับ
อ่ะ
มีขยะอยู่บริเวณข้างลำตัวก็หยิบไปใส่ถังถุงดำให้หน่อย
นะครับวันนี้เนี่ยขอบคุณแม่บ้านด้วยเก็บทั้งวันเลยนะ
โอ้โหเก็บฟรีด้วยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เอาตังค์ด้วย
thank you นะคุณแม่นะ
ขอบคุณครับ
โอ้โหขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรง
ขอให้ร่ำขอให้รวย
คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนา
มีแฟนหรือยังครับคุณแม่
โสดไหมจ๊ะแม่จ๋า
อ่ะคำคมจะนัด
รุ่นนี้อยากคำคมอีก
เออมึงต้องไป
โอ้โห
อย่าสองมาตรฐานดิ
เอาเอาสองมาตรฐานหน่อยเถอะ
เออ
เออ
จะนัดครับ
ครับ
แตกไหมครับเมื่อคืน
แตกครับ
อ่า
โอ้โหอ่ะเราก็เป็นคนตรงๆอะคุณถามมาผมก็ตอบไปแล้ว
ครับเขาบอกว่าเอาหมอมาเซฟจุดโทษด่วนเลยครับ โอ้โห
อ่ะเจ็ดคนที่ดีที่สุดครับที่คุณเลือกไว้ครับเชิญกลางสนามได้เลยครับ
อันนี้ครับก็ต้องบอกว่าจะนัดอธิบายเรื่องจุดโทษหน่อยยังเหมือนเดิม
กติกาการแข่งขันในการจุดโทษครับแล้วก็ต้องเป็นกติกาแบบนี้ทุกๆที่ที่เราได้ไปทำมีเดียนะ
อ่า
ระหว่างทางครับท่านจะยึกยักจะตีลังกาจะหลอกแลบลิ้นปิ้นตาเอาแต่ทำสบายเลย
นะฮะ
แต่เมื่อไรที่เท้าหลักของท่านวางลงไปสัมผัสขนานพื้นขนานกับลูกฟุตบอลปุ๊บ
จะต้อง
follow เรียบ
เรียบ
ร้อย
ร้อย
เรียบ เรียบ
เรียบ
ร้อย
ร้อย เฮ้ย
เอ้า เฮ้ย เมื่อกี้อาจารย์แชมป์มันไปกระซิบข้างหูกำพลว่าอะไรวะน่ะ
โอ้
เรียบ
เรียบร้อยแต่แต่
ร้อ ยเอวลันลันเอวปัดลันปัด
และ และตัดแต่ละตัดละตัดละตัด
เอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลันลันอสิครับไปชิงตั๋วสิทธิ์ใบที่สามกลับผู้แพ้คู่ต่อไป
เอวมันลัน ไป